การลงทุนมีความเสี่ยงสูง จัดทำเพื่อความบันเทิง เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับ
ลูกอยู่โคราชตัวเล็กอยู่โคราชนะลูก
เอากันไปก่อนนะครับช่วงนี้โควิดก็กำลังระบาดหนักอยู่
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 12 เมษายนวันที่ 12ใช่ไหมลูก
ครับทุกคนก็ นอนผู้กอมกับป้องกันตัวเองด้วยครับเด้อ
วันที่ 12 เมษายนนะคะวันนี้นะคะก็
ป้องกันตัวเองรักษาตัวเองดูแลสุขภาพ
จะตามตัวเลขความฝันของปู่กอมเทวินสวัสดีแฟนคลับหน่อยลูก
แต่เนาะยังมีแต่ว่าบ่แม่นเป็นตัวเลข
น่าหนูจะไปไหนวันนี้
เมื่อที่สอง
ไม่รู้ครับโอเคเดี๋ยว
แต่ฝัน มันบ่เป็นตัวเลขมันเป็นแค่ความฝัน
เราจะไปตามตัวเลขโชคลาภกับปู่กอมนะคะท่านผู้ชม
แน่นอน จำพอลางๆไว้มันลืมมันตื่นเช้ามามันก็ลืม
สวัสดีปู่กอมนะคะเดี๋ยวจะขอถ่ายความฝันให้แฟนคลับแฟนช่องได้รับชมรับฟังอ่ะปู่กอมเราให้ท่านผู้ชมฟังแน่
อันนี้ก็เตรียมตัวจะลงโคราชแล้วนี่
ครับ
มาจะไปเยี่ยมลูกอยู่โคราชก็พอดี ทางช่องของเจ้ตังคุณบุญธรรมนำโชคมาข
ขอความฝัน
อความฝันขอความฝันไม่ใช่
ครับ
แฟนคลับขอด้วยค่ะ
ใบ้หวยนะครับ เป็นความฝัน ถ้าชอบก็ชอบแบบเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่
ครับ
ช่วงนี้บอกให้ซื้อหวย
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
อันนี้มันเป็นความฝัน
ค่ะ
แต่ก่อนก็ฝันถูกมาประมาณสัก9 งวดมั้งต่อๆกันแล้วก็หยุดไป 5 งวด
ครับ เก้างวดติดเลยเนาะผมก็ได้ยินข่าวอยู่ครับเพราะว่าผมก็อยู่ใกล้ๆกับผู้กอมนี่แหละครับ
ชุดนะ เพราะว่ามันก็หยุดไป 5 งวดมางวดอัน05ก็ คือฝันถืออยู่บัด ในฝันเนาะ
ครับ
อันงวดก่อนนะบัดนี้มันมาเป็นงวดใหม่ ผัดมาฝันเกี่ยวกับ ฝันเห็นเขียดกระปาด
เทียบตะปาด
เขียดกระปาดนะบ้านเฮาล่ะ
ครับ
เขียดกระปาดหรือเขียดตะปาดก็ยังเรียกตัวใดละบูฮู้เนาะเรื่องเขียดนี่เนาะ
เขียดค่ะ
เขียดตะปาดหรือเขียดกะปาด
อืม
มันหมู่ยักว่าเขาใส่ตัวใดแน่
ค่ะ
จะตื่นเช้ามากับบูรู้เรื่องอย่างก็ลืมไปอีกเมื่อที่สองมาก็ฝันอีก ฝันว่าเห็น เลข6กับเลข9นี่นอนอยู่
เลขหกกับเลขเก้า
หลังเขียดตะปาดนี่มันตะแคงแม่เขาเห็นมันเป็น
ครับ
จักสิเป็นเลข6หรือเลข9ในฝันนะอันนี้ในฝัน
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นซ้ำนั่น ผัดฝันต่อเนื่องไปก็ยาวไปอยู่ละแต่ตื่นเช้ามาผันลืมได้จับได้แต่ตัวนั่นล่ะจักสิเป็นเลข6เลข9นอนมันบ่บอกมันบ่ได้ตั้งขึ้นเนาะในฝันนั่นนี่
ค่ะ
พอเมื่อคืนก่อนน่ะก็เลยมาฝัน เทื่อสุดท้ายมาฝันเห็นเขียดตะปาด2ตัวตัวผู้กับตัวเมีย มาอยู่นำ ก็เลยจับเบิ่งมันอย่างในความฝันนะก็เลยลูบหัวลูบหางจับลูบตัวเมียแล้วบ่อยู่มันบ่ให้จับก็ได้แต่ก็มาอยู่คือเก่ามาก็จับได้แต่บ่สามารถสิลูบหัวลูบอย่างใดแต่ ในตัวที่สองน่ะจับได้เข้าใจบ่
อืม
จับได้ตัวผู้น่ะจับได้ลูบได้คุยได้ก็เลยคุยหยอกไปในฝันเนาะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าขอเลข
ยอก็เขียดตะปาดนะครับ
ในฝันน่ะขอโชคขออย่างก็เพิ่น
ครับที่ว่าหกเก่าเนี่ยฝันเป็นตัวเลขเลยบอกที่ว่ามันน่ะ
บ่เลข 6มันมาน่ะมันฝันคืนก่อนฝันแต่เรื่องมันสิลืมเข้าใจบอกคำว่าลืม
ครับ
ความจำสิบ่ค่อยดี
ค่ะ
ก็เลยมา
แต่ว่าฝันว่าเห็นเด็กหกกับเด็กเก้านอนกอดกันจังซี่บ่
บ่มันเลขเก้าสมมุติเลขเก้าเขาเขียนเลขเก้าแล้ว
ครับ
มันตะแคงอยู่บ่ทีนี้
ครับ
เขาเลียวเบิ่งทั้งข้างมันจักสิเป็นเลข6หรือเลขเก้าแล้วเบิ่งบ่ออกบัดนี้ก็เลยความหมายว่า
อ๋อมันตะแคงอยู่มันอาจจะเป็นเลขหกก็เป็นได้
แต่ว่าเนื้อเรื่องในฝันมันผัดลืมบัดนี้เรื่องฝันเกี่ยวกับหยังผัดลืมอีก
ค่ะ
แต่มื้อที่สามมื้อสุดท้ายมื้อก่อนนี่แหละ มื้อนี้วันที่อะไร12บ่
มื้อนี้ที่สองครับ
12
อยู่ประมาณวันที่10นั่นแหละฝันเป็นเรื่องเป็นราวจำได้ลุกขึ้นมาก็จำได้
ค่ะ
ฝันว่าได้เขียดกระปาดสองตัวแล้วมาอยู่นำ
ตีเป็นตัวได้ป่ะนี่
แต่เขียดขอหวยขอได้น้ำตัวผู้ ขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะเพิ่นบอกเป็นตัวมาเลย เพิ่นสิให้
ตัวผู้เป็นผู้บอก
ตัวผู้เป็นคนตัวเป็นตัวบอกเป็นตัวบอกเป็นตัวบอก
อืม
เอิ้นคนบ่ได้เขียดกระปาดเนาะ
อืม
ก็ยังบ่เข้าใจว่าคำว่ากะปาดเนี่ย
โต
หรือตะปาดเนี่ยจักสิตัวใด
อันนี้เป็นเขียดภาษาบ้านเรา
กะปาด
เขียดภาษาบ้านเฮาเขียด
ภาษาบ้านนอกเราเขาเรียกชื่อนี้เขียดตะปาด
ไอตัวยาวๆสีน้ำตาลน่ะนะ
เออ
ค่ะ
มือนี่เหนียวจังหน่อยเนาะเขียดตะปาดเนาะ
กระโดด เกาะ กระโดดเกาะอะไรก็ได้
ครับเขียดนี่เขียดเป็นเขียดสะอาดเนี่ยมันกินแมลงเนี่ยพวกนี้เนาะ
เขียดสะอาด มันนี่จับตัวผู้มาก็เลยถามโชคลาภตัวใด เพิ่นก็เลยให้เป็นตัวมาเลย
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นก็บอกว่า4
อืม
เลขบอก4เลยเพิ่นบอกว่าเลข 4โอ้
ค่ะ
คือสิมีตัวเดียวก็เลยถามต่อ อีกประมาณสัก นาที2 นาทีเพิ่นก็เลยบอกว่าอีกตัวนึงสิให้มันว่าเลข2มันว่า เพิ่นให้มา4กับ2แต่เลข4เพิ่นให้ก่อนเลข2มาทีหลัง
เพิ่นบอกเป็นโตได้บ่
อืม
บอกเป็นโตเลย
ค่ะ
ตัวเขียดกระปาดในฝันนั่นมันเป็นฝัน
อืม
มันเป็นฝัน
เป็นความฝันแต่ว่าเขียดตะปาด
แล้วเขียดกระปาดอันนั้นก็มาอยู่ในเฮือนก็มีอีหลีแต่ว่าบ่แม่นเฮาหมกมุ่นเขียดกระปาดบ่ว่าก็เลยมาฝันต่อเนื่องครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าได้จับได้บ่ายเราเขียดกระปาดอยู่เฮือนนะเพราะ มันสิคุ้น
ครับ
อยู่ในความฝันนั่นล่ะแต่หลานก็สิย้านมันบ่ล่ะ
ครับ
มันชอบมาอยู่นำห้องน้ำเฮา ก็เลยมาคิดว่าเอ้า มันสิบ่มี8บ่เขียด2โตสิบ่มี2บ่ในความคิด2ไปตรงกับอัน โตเพิ่นให้มาเนาะเพิ่นให้42ตอนแรกผมฝันนะผมบ่ได้ตีเป็นเลขเป็นหยังเด้ฝันมื้อแรกนะ
ครับ
ฝันเห็นเขียดกระปานบ่ได้ตีเป็นเลขเข้าใจบ่เจ้ตัง
จ้ะ
เพราะว่าฝันซื่อๆกับเขียดเฮาอ่านแต่ว่า89กะปาดกับ 98เขียด2ตัวกับแปลเป็น2ได้แค่3ตัวนะว่ายังไง
ครับ
สิได้เลข2เลข9เลข8เลข9จะสิเป็นเลข6หรือเลข9ก็บ่จักแต่ว่าในฝันมันมี3ตัวแค่นี้
ค่ะ
ครับ
แต่พอมาฝันเมื่อที่3ปุ๊บก็เลยมีเลข4เข้ามาเพิ่นบอก42
เขียดเป็นคนบอกเลยบ่ครับ
เขียดตัวผู้เป็นคนบอกในฝัน
เขียดตะปาดตัวผู้เป็นคนบอกเลยเด็กสี่
ที่แรกบอกเลข 4ก็ถามสอไปสอมาอีกตัวนึงขออีกตัวนึงเพิ่นให้มาอีกเลข 2เป็นความฝันในฝันน่ะเนี่ย
ครับ ครับ
ฝันเป็นจริงว่าเขียดกระปาดอยู่ในเฮือนนี่ก็มีอีหลี มีหลายตัวซ้ำ
ครับ
แต่สิเข้าอยู่ห้องน้ำอยู่ประมาณสักตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยเข้าไปออกมาเข้าไปออกมาอยู่ อันนี้ในฝันก็เลยเก็บมาฝัน ก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยหาถือ
ครับ
42เพิ่นให้นะ แต่อันเลขแต่เลขมักคุณนี่ผัดมักไปทั้งเลข
42บ่
9เลข8นำบวกเข้ามาก็เลยเป็น4ตัว
นี่คู่ใดเนี่ยคะ
มีเลข4มีเลข4ที่หลังนี่แหละเลข9เลข8เลข2ที่แรก
ครับ
เลขที่เจ้าของมักหน้าต่าง เข้าใจปะ เลข2เลข9เลข8มักเลข3ตัวนี่เพราะในฝันเพิ่นมาบอก42ก็เลยเพิ่มเลข4เข้าไปทีนึงถ้าสิเอาตามที่เขียดกับปาดอันตะปาดเพิ่นให้มากอะ42ตัวเดียวเลย
สมมติว่าให้ปู่กอมจับคู่นี่สิได้จักคู่
โอ้ หลายนะ
ได้หลายคู่แม่นบ่
9889สิได้เลย
จับให้จักสามคู่บ่ได้บ่ครับเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภครับ
2882เอา2882
ครับ
9889 4224นี่สาม
4224 ครับ
เออ เพราะมันคิดไปหลายถึงกับว่า ถ้าสิแปลไปคักๆก็จักสิแปลไปส่ำไหนเนาะ ถ้าไปมักว่า ถ้าไปมักแปลก็คักๆก็มันก็สิแปลไปยากหลายอันหลายแนวหามันออกซี่ๆไปปานนี้
ครับ
มันก็บ่ฮู้จักหั้นนะ มันแล้วแต่คนสิแปลเนาะ
แต่ว่า
42เฮ้ย42ฟังเอาเพิ่นให้มาน่ะ42เกิดเป็น44ก็ได้ อันเพิ่นอันโตเพิ่นให้น่ะ
คือบ่เขียน
บ่เอาเว้า
สามเหลี่ยม
บ่ต้องเขียนก็ได้ล่ะเอามันมี4ตัว
ครับ
ง่ายๆเลยตัวนี้ง่ายๆเพิ่น
จำง่ายๆเนาะครับ
จำง่ายๆแต่ว่าเลขเขียดกระปาดให้คือ42 42มันอาจจะเป็น44หรือ4224ก็ลองคิดเอาเพราะว่ามันเพิ่นให้มา42
ค่ะ
เกิดบ่ว่าให้มา42 44มันก็เป็นไปได้เลย42ตัวแม่นบ่
ครับแม่
อันนี้ในการตีเลขตีหวยเขาสิตีไปทำนองนี้แต่ผมก็บอกว่า เพิ่นให้มาน่ะ42เว้าแค่นั้นล่ะเว้าแค่นี้ล่ะ
เพิ่นบอกให้
มา
ตรงๆ
แต่ตัวของเจ้าของมักนั่นมีเลข8เลข9นำ
ปู่กอมนั้นมักเลข8กับเลข9
เพราะว่ากระปาด
มันอาจจะเป็น 942 842หรือว่า
มันทำนองนั้นล่ะ
248 249นะครับเนาะให้ก็สลับกันเอาแล้วแต่ผู้ใดชื่นชอบเนาะครับเนาะ
มันก็
มักเลขมักนี่คือเลข8กับเลข9แต่ว่าความฝัน4224
เขียดตะปาดตะปู
อาจจะจับมาใส่กัน
มันเลยมาเข้ากัน มันมีเลข2เลข8เลข9ที่เจ้าของมักนะ
ค่ะ
มาฝันอีกแต่เขียดกระปาดเพิ่นมาบอกมื้อที่3นี่เป็น42
เพิ่นบอกตรงๆเลย42
เพราะ42เนี่ยเลข2มันก็ไปตรงกับเฮาตัวหนึ่งมันก็เลยซ้ำว่ามันมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเลข4
ค่ะ
ครับ
ถ้าจะเอาตามเลขเจ้าของมักนะก็มี2 9
เขียดตะปานี่มาสองรอบ
3
สามรอบคุณเจ้าฝัน
ในฝันในฝันแต่มันฝันเทื่อแรกบ่ได้ใจความ
อ๋อ
ฝันเทื่อแรกจำบ่ได้
จำบ่ได้บ่ได้ใจความฝันเทื่อสองก็ยังบ่ได้ใจความเดียว
ค่ะ
มามื้อที่สามจึงได้ใจความ
ครับ
ก็ได้เว้าสู่ หลานเทวินเว้าสู่เจวาแชนแนล เพิ่นก็ได้เว้าสู่เพิ่นฟัง ของเพิ่นก็ลงไปแล้วล่ะ ลงไปก่อนสองมื้อแล้วมั้ง หาโชคลาภมันต่อเนื่องมาอีกงวดนี้มันก็บ่แน่
แม่นอยู่ครับ งวดที่แล้วก็M150
มันก็ใกล้เคียงอยู่ดอก งวดก่อนก็มันออก 05 บ่
ครับ 05 50 ก็ตัวเดียวกันนะครับ
มันก็
ก็ซ้ำ
ตามหวยมันก็บ่ได้อันนั่นล่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นความฝันก็บ่ได้ว่าถึงกับให้หมกมุ่นกับเลขปานใดเนาะ เว้าตรงๆ ตามความฝัน ลองคิดเบิ่งเอา
ครับผม
พอดีเตรียมตัวลงโคราช ตอนนี้ก็สิลงโคราชพอดี โอเคเนาะ
ขอบคุณปู่กอมเด้อครับเด้อ
ครับ สวัสดีครับ ครับ โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับท่านใดที่ให้แอดมินตามตัวเลขโชคลาภจากปู่ก่อมนะคะ วันนี้นะคะ ปู่ก่อมก็ได้เล่าความฝันให้กับทุกๆ ท่านนะคะ ที่รอคอยนะคะ ติดตามตัวเลขนะคะ ก็ตัวเลขที่ปู่ก่อมบอกก็ชัดเจนแล้วนะคะ ความฝันนะคะ ก็เป็น 4224 นะคะ ความฝันนะคะ ตัวเลขความฝัน 4224 นะคะ สำหรับตัวเลขที่ชอบก็คือมีเลข 8 กับเลข 9 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขโชคลาภนะคะ ที่ปู่ก่อมบอกให้เป็นแนวทางนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ปู่ก่อมบอกนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมก็ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ตังคนภูไทย และฝากเพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภ สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ